ตอนนี้นะเราอยู่กันในเกม Death Park 2 นะฮะ ซึ่ง มันเป็นเกมที่ ตอนนี้ขนลุกไปหมดแล้ว วาร์ปมาอยู่อีกโลกหนึ่งเป็นโลกแห่งความฝัน และคือประตูก็ ล็อกหมดเลย ด้านบนก็เคยขึ้นไปแล้ว แล้วมันก็ไม่ให้ขึ้นไปแล้วด้วย แล้วมันเหลือแค่ห้องเดียวเอ้ยห้องนี้ยังไม่ได้เปิด มันยังมีอะไรออกมา โอเค ขอปิดไว้ก่อน น่ากลัว ให้ปิดดิ โอเค มันเหลือแต่ห้องนี้เท่านั้นที่มันน่ากลัวสุดๆ ไป โอ้โห ขึ้นไปได้ไหม ไอ้ดูนะ เจ้าหนึ่งนี่ใครดูไหน ที่นี่ ดูนะ พอเข้าไปในห้องเนี้ย เปิดโหมดไฟฉาย ไม่แบบน่ากลัวมากดูนะ ปึ้ง
โอ้ยเจ้า อ้าว มึงอย่าลงมาขึ้นไปกลับขึ้นไป
ไม่อุ้ยมันเห็นอะไรไม่รู้ ไม่กล้าเล่น <laughs> ไอ้เล่นดิ
ไม่กล้าเล่น
มันเห็นอะไรแดงๆไม่รู้อ่ะ มันน่ากลัวมากเลย ลงมาใหม่ได้ไหม คืออีกโลกหนึ่งมันมีปืนให้นะ อีกโลกมาอีกโลกนี้ ว้ามาโลกนี้มันไม่มีปืนให้ไงประเด็น ต้องไปจริงๆใช่ไหม เฮ้ยไอ้ ลงมาแล้ว มันโคตรโล่งเลย ไม่ได้ ทำใจไม่ได้ ขอกลับไปโลกเดิมแป๊บ ไอ้โลกนี้มันน่ากลัวเกินไปอ่ะ ทำใจไม่ได้ ดูขนลุกดิ แบบ
โอ้ยทำไมพี่น่ากลัวมากเลย
โฆษณา
ถึงที่หาเกิด
ตอนนี้ก็ โอ้โห กระตุก เออกระตุก กระตุกแป๊บ กระตุกเพราะอะไรเนี่ย รีโหลดครับ มันมีปืนแน่เลย มันต้องมีตัวอะไรสักอย่างแน่ แต่เกมนี้เกี่ยวกับสวนสนุก ไอ้อย่าส่งมาเป็นตกใจ
ไม่เปลี่ยนที
ไม่ใช่ตกใจอะไรหรอก คืออย่าส่งมาจะกระตุก ห้องนั้นเปิดได้ยังวะ แบบอยากส่องดูแบบโอ้เปิดไม่ได้ อย่าส่งมา
ไม่ได้ส่ง
นี่แหละ ห้องนี้แหละ ห้องนี้มันยังสว่างอยู่ ถึงเวลาเซอร์ ถึงเวลาเซอร์คืออะไร <laughs> ถึงเวลาเซอร์คืออะไร หยิบอะไรได้ไหมอะ กระจก กระจกโคตรชัดเลย ไม่อยากเล่นเลย ขี้ได้ไหมเนี่ย ไม่น่าโหลดมาเล่นเลย
แล้วจะมาทำไม
ห้องนี้ไม่ให้ทำอะไรวันเนี้ยไม่เห็นให้ทำอะไร มันยิงทำไมยิงแล้วกระตุกอ๋อไม่กระตุกละ save ใหม่ <laughs> ขอ save ใหม่อีกรอบนึง กลัว <laughs> ห้องนี้ก็ยังเปิดไม่ได้ มีห้องไหนเข้าไปอีกมันไม่มีแล้วนอกจากกลับไปโลกเดิม ไอ้ไฟฉายตรงนี้ก็เก็บไปแล้ว ที่อันเมื่อกี้ เปิดไม่ได้ เดี๋ยวลองไปห้องนั้นแล้วเปิดดิเปิดได้ไหม น่ากลัวไอ้ เบาเสียง เบาเสียงก่อน มาแล้ว มันไม่มีปืนให้ไม่น่าจะมีอะไรหรอกมั้ง ลองอีกมันต้องลงไปตรงนั้นอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย บังคับมากไอ้มันจะลงไปแล้วนะ เป็นกำลังใจด้วยมันซ้ำ
One two three ปั๊บ
ไอ้คอยดูนะคอยดูนี่นะ
โอ้โห
อะไรไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอกทำใจไว้ก่อน ไม่อยากตกใจตอนอุ้ยอะไรอะไรวิบวับ อะไรวิบวับมันคืออะไร item เหรอใช่
ระวังนะ
แล้วมันเป็นห้องแบบนี้ทำไมมันต้องเป็นห้องแบบนี้มันไม่ใช่ item หรือว่าใช่ใช่ ทำไมต้องเป็นห้องแบบนี้ ไม่ยิ่งหนีไม่เก่งอยู่ เก็บมาก่อนคืออะไรกระสุนปืน แต่โลกนี้มันไม่เหมือนจะไม่ให้ยิงนะเพื่อความกลัวเฉยๆ คือ มันก็แอบน่ากลัวอยู่มาตรงนี้ วิ่งมาเลย ไม่มีอะไรใช่ไหม
เฮ้ไอ
<laughs> อันนี้อะไรอันนี้ยา
กูรู้มึงกลัว
รักษาใช่มันกลัวมาก
กลัวอะไร
ขึ้นมาอันนี้ห้องอะไรวะ อะไรอ่ะพฤหัส อะไรอย่างนี้ผลลัพธ์ความสำเร็จ เฮ้ยนี่ไงห้องทำงานพ่อไม่ใช่ ล็อกหมดเลย อย่าบอกนะเข้าประตูนี้ เฮ้ยมันมี ให้ไขอ่ะแน่ๆนั่นไง เรายังไม่มีอุปกรณ์ต้องไปไขปริศนาอีก ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเคขอจบคลิปแค่นี้